สวัสดีครับพบกับช่างบอมออโต้ทรัคแล้วนะครับช่วงนี้อากาศร้อนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ จะเตรียมส่งงานครับ Hilux Champ ตัวนี้เป็นตัว ตอนเดียวนะครับเป็นตัวตอนเดียวเป็นช่วงยาวจะยาวมันจะยาวกว่าช่วงสั้นนิดนึงมันจะมีหลาย สองรุ่นหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจ นะครับตัวนี้เราเตรียมงานเตรียมส่งนะขอบคุณลูกค้าจากระยองด้วยนะครับที่ติดตามเรามานานแล้วก็ จนได้รถแล้วก็มาสั่งให้เราทำคันนี้จะเป็นหัว รถบ้านนะครับเป็นหัวออกทรงคางหมูนะครับด้านในเราก็ปิดด้วยอลูมิเนียมมองไม่เห็นเหล็กนะครับตัวนี้เราก็สามารถทำความสะอาดตรงหัวรถได้ ดูมองดูรอบๆนะครับข้างบนจะมีแหลกหลังคาด้วยเอาไว้วางเพื่อลูกค้าจะติดแผงโซลาร์เซลล์จะได้มีช่อง service เนียนๆนะฮะ เนียนๆตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าจะไปเพิ่มตัว skirt เองนะครับ ตัว Champ นี่เรากำลังสั่ง ร้านที่เรา ดีลไว้ให้เขาทำให้อยู่นะฮะตัวนี้ประตูท้ายจะเป็นบานคาเฟ่นะครับตัวนี้จะมีลูกค้าสั่งว่าให้เราทำที่เกาะ เผื่อลูกค้าจะเสียบเป็นป้ายนะครับข้างหลังเราก็จัดทำให้แล้วนะครับบานนี้ก็ปลดล็อก นี่บานคาเฟ่ นะครับก็จะมี ข้างบนเปิดขึ้น ด้านข้างก็จะเปิดสวิงออกแบบนี้นะครับด้านในของลูกค้าคันนี้จะเป็นสีขาวสีขาวออกขุ่นๆเหมือนสีขาวบ้านนะครับด้านในก็จะเป็นไฟสี warm นะครับด้านหลังก็เป็นราง track light สี warm เหมือนกันซ้ายขวาก็เป็นดาวไลท์สี warm คันนี้จะมีมิเตอร์ไฟด้วยนะฮะลูกค้าซื้อมา เป็นประมาณสัก 15 แอมป์เพื่อเขาจะ รู้ว่าเวลาเราใช้ไฟในตลาดเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองมาดูว่าเปิดด้านข้างมาดูเรื่องงานเคาน์เตอร์ข้างในดีกว่า ตัวเปิดด้านข้างแล้วก็เปิดเกาะมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เกาะ ฝั่งขวา เกาะฝั่งซ้าย นะครับ ก็ผลักขึ้นไปเลยนะครับโช้คจะเป็นตัวดันพาไปด้านในสีขาวแบบนี้ก็สวยดีจะออกสีขาวขุ่นๆเหมือนสีขาวทาบ้านจะออกเทา มันจะตัดกับสีขาวของ Champ นะครับสี ตัวนี้ ฝากระบะ ก็จะเป็นพื้นเรียบตัวนี้เราก็จะมีการตัดแต่งตัวกระบะของลูกค้านิดนึงนะครับเพื่อจะการใช้งานจะได้สะดวกตัวนี้เคาน์เตอร์ ลูกค้าเพราะว่าตรงนี้มันจะมีช่องว่างเยอะเราก็ทำเป็นเหล็กและเป็นสะพาน ให้นะครับ วางเกาะตัวนี้เคาน์เตอร์ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับดึงมาให้สุดเลยครับนี่ สุดที่ตัว เหล็กที่เราทำไว้รางนะฮะมันก็จะดันสุดพอดีนะครับบาร์ด้านบนเนาะบาร์ด้านล่างครับนี่ไว้วางของนี่ไว้เสิร์ฟอาหารนะครับมีบันไดทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อจะปีนขึ้นไป service ด้านบน ตัวประตูด้านในด้านหลังเราก็มีตัวกรล็อกนี่ เวลาเราจะ ล็อก ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับก็จะมีให้มีช่องมีหลุมล็อก มาดูฝั่งขวาฝั่งขวาก็จะเหมือนกัน นะฮะเปิด แล้วก็ เกาะขวาเกาะซ้ายนะครับเกาะขวาเกาะซ้ายมือจับอยู่ด้านในแล้วก็ปล่อยให้มัน โชคดันพาขึ้นไปเลย ปลดล็อก อยู่ตรงนี้ ดันมานะครับ ตัวนี้ก็จะเอาสะพานมาใส่เพื่อจะ ให้ตัวล้อของเคาน์เตอร์เดินออกมาได้ ดึงออกมาพร้อมกัน1 2 3นะปุ๊บนะครับมันก็จะสุด ตัว นี้พอดีเกาะ เปิดนี่ก็เหมือนกันบนล่างเดี๋ยวเรามาดูข้างใน นะครับ มาดูข้างใน นี่พูดเรื่องสายไฟ เราจะมีสายให้20 เมตรนะครับอยู่นี่นะเป็นสาย3 คูณ 2.5 นะครับยาว20 เมตรตัวนี้ลูกค้าเขาจะ มีปั๊มน้ำอยู่นี่ ถังน้ำดีน้ำเสียอยู่ด้านในตัวนี้เขาจะใส่เป็น ถังแก๊สนะครับตัวนี้เป็นหัวฟู่นะครับถ้าไม่ใช้เราก็จะทำเป็นการปิดให้นี่ ตัวหัวแก๊สลูกค้าค่อนข้างจะเล็กนะครับเราก็จะดัดแปลงทำให้ประมาณนี้นะครับเวลาไม่ใช้ เราก็ปิดฝาเพื่อจะได้ใช้งานได้สะดวก ตัวเคาน์เตอร์ด้านใน ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบ่ง2ชั้นนะครับแบ่ง2ชั้นนะก็จะมีวางมีถาดมีร่องให้นะครับมีกันตกนะ ถ้าไม่ใช้ก็ปลดออกแล้วก็ยกออกที่วางหรือจะวางของใหญ่ๆนะครับบานเลื่อน นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็น เราก็ทำบล็อกของตู้เย็นพอดีมีกันตก เตรียมถอดออกนะครับนี่ เปิดได้ง่ายตัวนี้มีมิเตอร์นะครับมิเตอร์ไฟของมิตซูที่ลูกค้าซื้อมานะครับเบรกเกอร์ตัว main อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ไฟ ติดหมดตัวปลั๊กตัวเมีย ปลั๊กตัวเมียเราก็มีให้4จุดตามเสาช่องเก็บของคันนี้เป็นรอบคันนะครับนี่ สวยๆเลยนะเราใส่ยางสักหลาดเหมือน ของรถยนต์เลยนี่นะครับรอบคันเรามองดูสวยๆนะครับตัว น้ำตัวนี้นะครับเวลาเลื่อนเคาน์เตอร์ออกมามันจะเป็นตัว L นะฮะจิ๊กซอว์มันจะมีช่องว่างแล้วก็ทำเป็นบาร์ เปิดพับขึ้นมานี่จะมีขาล็อกสองฝั่ง เราก็วางของได้นะครับประมาณนึงนะอาจจะไม่หนักมาก ของเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะเอามาวางตัวนี้ตู้เย็น ลูกค้าซื้อมานะครับเหลือพัดลมเดี๋ยวกำลังติดตั้งแล้วจะมีแถมพัดลมด้านในก็จะกว้างมากนะครับจะมีไฟดวงนึงนะเป็นสีขาวแสงขาวเพื่อลูกค้าอยากจะเก็บของอะไรก็ไว้ service หรือว่าจะเอาแบตเตอรี่เอาอะไรมาวางนี่นะฮะเอาไว้ แล้วเราก็มีการปูไม้เพื่อจะรองรับน้ำหนักนะครับ โอเค ขอบคุณคันนี้ก็เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งขอบคุณลูกค้าจากระยองด้วยนะครับค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญครับดูแลสุขภาพด้วยครับอากาศมันร้อน